คือวันนี้จะมาบอกว่าหมออะเจอหมอกระเป๋าเข้ามาแฝงตัว ใน ช่องของหมอเยอะมากนะครับนะก็ มีอยู่คนหนึ่งนะเขาก็แบบน่าจะเข้ามาดูในช่องหมอนานแล้วแหละแล้วก็ ไม่แน่ใจว่า เข้ามาฟังอะไรไม่แน่ใจว่าเข้ามาฟังเอาความรู้แล้วก็เอามาทำให้มันถูกต้องหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะไม่รู้ว่า มันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้นะครับข้อเสียก็คือเขาก็เอามาฟังนะครับแต่ว่าอาจจะแบบเข้าใจได้ไม่ลึกซึ้งเนาะ ทำให้กล้าฉีดตรงนั้นตรงนี้มากขึ้นนะครับข้อดีก็อาจจะเอาความรู้ที่หมอให้นะแล้วก็ ไปปรับปรุงทำให้การฉีดปลอดภัยมากขึ้นนะครับนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปลอดภัยหรือเปล่าเนาะแล้ววันก่อนอ่ะหมอก็ไลฟ์สดนะครับเขาก็เข้ามาแฝงตัวเนาะแบบแล้วก็มีการคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์ว่าเนี่ยนะคะแบบ เคสแก้เยอะมากเลยค่ะไปฉีดกับที่อื่นมาแล้วก็แบบว่า แก้เยอะมากเลยค่ะอะไรอย่างงี้นะแบบต้องแก้เคสจากที่อื่นเหนื่อยมากเลยเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลย เอ๊ะ ลักษณะคำพูดไม่ค่อยเหมือนหมอเนาะหมอก็เลยกดเข้าไปดูในช่องของเขาเนาะก็ปรากฏว่าก็ไม่ใช่หมอจริงๆด้วยเนาะแบบลักษณะคำพูดคำศัพท์นะแล้วก็บุคลิกท่าทางเนี่ย คนที่เป็นหมอนะเขาก็จะดูออกว่าคนนี้ไม่ใช่หมอนะไม่ว่าจะพยายาม ทำตัวให้แนบเนียนแค่ไหนมากก็ตามเนาะทีนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือหมอไปดู ในช่องของเขานะเขามีการใช้เข็ม <coughs> ใช้เข็มชาร์ปนะครับหรือว่าเข็มแหลมเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ฉีดในหลายจุดมากเลยนะครับนะซึ่งมีจุดที่อันตรายนะครับจุดที่อันตรายอันดับหนึ่งที่หมอกังวลมากที่สุดนะครับก็คือเขาใช้เข็มแหลมนะฮะจิ้มแถวๆตรงนี้นะครับนะจิ้มแถวๆตรงนี้นะ โดยที่ไม่มีการ draw back draw back ก็คือทิ่มเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีการเช็คดูนะครับว่ามันเข้าเส้นเลือดดีกว่าหรือเปล่านะครับโดยการที่จะถอนเข็มออกมานะถ้าเข้าเส้นเลือดก็จะมีเลือดเข้ามาในนี้นะครับนะมือต้องนิ่งต้องเช็คเป็นจริงๆนะเขาฉีดตรงนี้นะฉีดตรงนี้สามารถเข้าไปตรงไหนได้บ้างเข้าไปตาบอดนะฮะแล้วก็เข้าไปที่สมองนะครับทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับบางคนโชคร้ายมากก็เสียชีวิตได้นะครับอันตรายมากจุดที่2ที่เขาทำน่ากลัวมากก็คือเขาใช้เข็มแหลมนะครับ ปักซ้ายปักขวาแล้วก็ใส่ยาปักซ้ายปักขวาบริเวณหน้าผากนะครับซึ่งอันตรายมากนะครับทั้งตาบอดทั้งอัมพาตได้เลยนะเขามีความรู้นะเขามีความรู้ว่าเส้นเลือดมี2เส้นขึ้นมาตรงนี้มี2เส้นขึ้นมาตรงนี้เขาก็เลยใส่แค่ตรงนี้นะครับซึ่งเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกแขนงไปสู่ตรงนี้ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเขาใช้ฉีดหน้าตัวเองนะครับใช้เข็มแหลมฉีดตรงขมับตรงนี้นะครับฉีดหน้าตัวเองนะซึ่งจริงๆแล้วเข้าเส้นเลือดได้เหมือนกันนะครับสามารถตาบอดมันมีเส้นเชื่อมตรงนี้นะครับ